สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูในรายวิชา ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระโอะได้ถูกต้อง สอง เขียนสะกดคำที่ประสมสระโอะได้ถูกต้อง สระโอะเป็นสระเสียงสั้น สระโอะ โอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น อะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น หรือพยัญชนะตัวที่สอง สระโอะ เมื่อมีตัวสะกด สระโอ และสระอะ จะถูกตัดไป เรียกว่าลดรูป กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านอักษรควบ อักษรนำ สระโอะ กรง สะกดว่า ก ร โอ ง กรง กรด สะกดว่า ก ร โอ ด กรด กรน สะกดว่า ก ร โอ น กรน กรม สะกดว่า ก ร โอ ม กรม กด สะกดว่า ก ล โอ ด กด กลม สะกดว่า ก ล โอ ม กลม กลบ สะกดว่า ก ล โอ บ กลบ ครก สะกดว่า ค ร โอ ก ครก ครบ สะกดว่า ค ร โอ บ ครบ ตรม สะกดว่า ต ร โอ ม ตรม ปรก สะกดว่า ป ร โอ ก ปรก ปรน สะกดว่า ป ร โอ น ปรน ปรบ สะกดว่า ป ร โอ บ ปรบ ปลง สะกดว่า ป ล โอ ง ปลง ปลด สะกดว่า ป ล โอ ด ปลด พรม สะกดว่า พ ร โอ ม พรม พรบ สะกดว่า พ ล โอ บ พรบ งบ สะกดว่า หอ งอ โอ บ งบ หมก สะกดว่า หอ มอ โอ ก หมก หมง สะกดว่า หอ มอ โอ งอ หมง หมด สะกดว่า หอ มอ โอ ดอ หมด หยก สะกดว่า หอ ยอ โอ ก หยก หยง สะกดว่า หอ ยอ โอ งอ หยง หยด สะกดว่า หอ ยอ โอ ดอ หยด หนด สะกดว่า หอ นอ โอ ดอ หนด หนม สะกดว่า หอ นอ โอ มอ หนม หลง สะกดว่า หอ ลอ โอ งอ หลง หลด สะกดว่า หอ ลอ โอ ดอ หลด หลน สะกดว่า หอ ลอ โอ นอ หลน หลบ สะกดว่า หอ ลอ โอ บอ หลบ กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระโอะ กรง คือสิ่งที่ทำด้วยไม้หรือเหล็กเป็นซี่ๆ ใช้สำหรับขังสัตว์ใหญ่หรือสัตว์ปีก เช่น นก กรด คือสารอย่างหนึ่งปกติมีรสเปรี้ยวกลิ่นฉุน บางชนิดมีฤทธิ์กัดกร่อนทำลายสิ่งอื่นได้ สารเคมีที่ประกอบด้วยธาตุไฮโดรเจน เมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำจะได้ไฮโดรเนียมไอออน สารละลายมีค่า พี เอช น้อยกว่า เจ็ด มีสมบัติเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงได้ กรน ภาวะที่การนอนมีเสียงดังขณะหลับ โดยเสียงนั้นเกิดจากการสั่นสะเทือนของเนื้อเยื่ออ่อนบริเวณด้านหลังหลอดลมส่วนบน ลิ้นไก่ และเพดานอ่อน เนื่องจากมีการ แคบลงของทางเดินหายใจส่วนบน ซึ่งเกิดจากการหย่อนตัวของกล้ามเนื้อขากรรไกรล่าง ลิ้น และเพดานอ่อน ในขณะหลับ ทำให้ไปขัดขวางทางลมผ่านของการหายใจ กด ร่มขนาดใหญ่สำหรับพระธุดงค์ ร่มขนาดใหญ่มีด้ามยาว ขอบร่มมีระบาย ใช้ถือกั้นเจ้านายพระภิกษุที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์หรือเวลาแห่นาค กลบ เอาสิ่งซึ่งเป็นผงโรยปิดทับข้างบน เช่น เอาขี้เถ้ากลบไฟ เอาดินกลบโคนต้นไม้ กลม ไม่เป็นเหลี่ยม เช่น ลูกแก้วกลม วงกลม ครก เครื่องใช้ทำด้วยไม้ ดินเผาหรือหิน มีลักษณะเป็นหลุมสำหรับตำหรือโขลกด้วยสาก ขนาดเล็กใหญ่ตามการใช้งาน พรม เครื่องปูลาดทำด้วยขนสัตว์หรือใยสังเคราะห์ เป็นต้น พลบ เวลาจวนค่ำ เวลาโพล้เพล้ เวลาย่ำค่ำ เช่น ใกล้พลบแล้วพลบค่ำก็ใช้ หมก คือการฝังกลบเอาไว้ เช่น หมกดิน หมกทราย หยก หินแก้วเนื้อละเอียดมีลักษณะแข็ง เนื้อวาวแบบแก้วหรือแบบมุก มีสีต่างๆ เช่น เขียว ขาว ม่วง ใช้ทำเป็นเครื่องประดับ เครื่องแกะสลัก และเครื่องใช้ ถือเป็นของมีราคาอย่างหนึ่ง หยด ไหล หรือทำให้ไหลร่วงมาเป็นหยาดๆ เช่น น้ำหยด เลือดหยด หลด ชื่อปลาน้ำจืด ลำตัวยาว แบนข้าง ปลายจะงอยปากบนเรียวยาว เช่น หลดม้าลาย หลดหลังจุด หลดแคระ หลน การต้มหรือเคี่ยวให้ละลายและงวดข้นเพื่อปรุงเป็นอาหาร เช่น หลนปลาร้า หลบ การหนี หลีก เลี่ยงไม่ยอมพบหรือเจอ เช่น หลบหน้า เลี่ยงให้พ้นแนวไม่ให้ถูกหรือปะทะ เช่น หลบรถ หลบฝน หลบกระสุน กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อหนึ่ง กอไก่กรง ขอไข่ปง คอควายหลง ข้อหนึ่งตอบกอไก่กรง ข้อสอง กอไก่กรน ขอไข่กด คอควายหมก ข้อสองตอบข้อขอไข่กรด ข้อสาม กอไก่กรด ขอไข่หมก คอควายหยด ข้อสามตอบข้อกอไก่กรด ข้อสี่ กอไก่ครก ขอไข่หมก คอควายหยก ข้อสี่ตอบข้อกอไก่ครก ข้อห้า กอไก่กรม ขอไข่พรม คอควายหลบ ข้อห้า ตอบข้อขอไข่ พรม ข้อหก กอไก่ ครบ ขอไข่พบ คอควายหลบ ข้อหก ตอบข้อขอไข่ พบ ข้อเจ็ด กอไก่ ครก ขอไข่ หมก คอควาย หยก ข้อเจ็ด ตอบข้อคอควาย หยก ข้อแปด กอไก่ ครก ขอไข่ หมก คอควาย หยก ข้อแปด ตอบข้อขอไข่ หมก ข้อเก้า กอไก่ กรด ขอไข่ หมด คอควาย หยด ข้อเก้า ตอบข้อคอควาย หยด ข้อสิบ กอไก่ กรม ขอไข่ พรม คอควาย หลบ ข้อสิบ ตอบข้อคอควาย หลบ ค่ะ คุณครูก็ต้องขอชมเชยนะคะ นักเรียนที่มีความตั้งใจในการฝึกอ่านอักษรควบ อักษรนำสระโอะ และขอปรบมือให้กับนักเรียนคนเก่งที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนในการอ่านบ่อยๆนะคะ เพื่อจะได้อ่านเก่งและอ่านคล่อง ชั่วโมงนี้ครูนกฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ